ย่าย่ามาแล้วจ้า
ย่าย่า Channel
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ย่าย่าจะพามาดูเตยหอมที่บ้านย่าย่านะคะ ย่าย่าปลูกเตยหอมมาเยอะมากเลยนะคะ เพราะเป็นคนชอบเตยหอม เดี๋ยวจะพามาดูแล้วก็จะทำให้ดูนะคะว่าย่าย่ามีวิธีปลูกอย่างไรนะคะ ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่น หรืออาจจะเหมือนกันก็ได้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เตยหอมที่จะปลูกในวันนี้นะคะ ย่าย่าก็ไปเอาต้นพันธุ์มาจาก ต้นที่เราตัด ตัดใบเขาไปใช้งานแล้วนะคะ แล้วก็จะมีตอของเขาที่แตก ที่แตกขึ้นมาใหม่นะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ เราก็ดึงใบใบเสียเสียหรือใบข้างล่างนี้ออกนะคะ ดึงออกซะก่อน อ่าอย่างนี้เราก็ได้หนึ่งต้นนะคะ ไปปลูกนะคะ จะมีรากอากาศแล้วนะคะ อย่างนี้ติดแน่นอนค่ะ รากเตยหอมไม่ตัดออกซะบ้างก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็ออกรากใหม่มาอีก อ่าอย่างนี้นะคะ นี่ก็ได้อีกหนึ่งต้นนะคะ นี่ค่ะ ถ้ารากยาวเกินไป นะคะ ก็ตัดออกนะคะ เตยหอมต้นเก๋ๆที่เรา รื้อทิ้งแล้วนะคะ เช่นต้นแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ควรจะทิ้งนะคะ ไปวางที่ชื้นเดี๋ยวเขาจะแตกต้นอ่อนมา เราก็เอาต้นอ่อนมาลงกระถางได้ค่ะ นี่ต้นอ่อนของเตยหอมนะคะ นี่จะเห็นว่าเพื่อนๆจะเห็นนะคะ ในกระจุกตรงที่ว่าต้นที่เราใช้งานแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะแตกหน่อพวกนี้ขึ้นมานะคะ หน่อพวกนี้เราจะตัด ตัดตรงนี้แล้วไปใส่กระถางไว้ก็ได้ค่ะ ไปเลี้ยงอนุบาลไว้ หรือเราไปวางไว้ที่ชื้นๆรอให้เขาโตขึ้นมาหน่อย แล้วค่อยเอาไป ลงกระถางดำก็ได้ค่ะ อย่างที่โคนรากตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าเนี่ยมีอีกหลายต้นเลย นะคะในต้นเล็กๆเนี่ย เดี๋ยว กอนี้ย่าๆจะไปวางที่ชื้นนะคะ ให้เขาโตก่อน แล้วค่อยมาเอาต้นเล็กๆเนี่ยไปลงกระถางนะคะ อ่าอย่างต้นเตยหอม ต้นนี้นะคะ เนี่ยเขาแตกขึ้นมาสองหน่อเลยนะคะ เนี่ยแตกมาสองหน่อแล้วนะคะ จากต้นจากต้นแม่ที่เราเคยตัดยอดเข้าไปใช้แล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาปลูกกันนะคะ อ่ามาผสมดิน ปลูกเตยหอมกันดีกว่านะคะ ย่าย่าใช้ดินถุงนะคะ อ่าเพื่อนๆอาจจะใช้ดินถุงอย่างเดียวก็ได้ค่ะ เตยหอมเป็นพืชที่ขึ้นได้กับทุกสภาพดินนะคะ แต่ย่าย่าจะใส่มะพร้าวสับ เกล็บหมักด้วยนะคะ เออย่าย่าจะใช้เกล็บหมักนะคะเคยใช้เกล็บเกล็บดิบแล้วจะสร้างปัญหาให้เรานะคะ คือ มดมาค่ะเกล็บดิบแล้วก็ บางครั้งหนูเวลากลางคืนนะคะหนูก็เข้าไปคุ้ยก้นกระถางค่ะ เขาคงจะหอม รำข้าว หรือเปลือกข้าวที่อยู่ในเกล็บดิบนะคะย่าย่าก็เลยต้องหมักเกล็บทุกครั้งเลยนะคะหลังจากที่เรามีประสบการณ์ตรงนั้นนะคะว่าถ้าเราใช้เกล็บดิบมันสะดวกจริงนะคะ แต่ต้นข้าวก็ขึ้น มดก็มากินรำข้าวที่อยู่ในเกล็บ แล้วหนูก็มาคุ้ยกระถางของเราเสียหายด้วยค่ะ ก็เลยยอมหมักเกล็บนะคะ อ่าและใช้ขุยมะพร้าวในรองก้นกระถาง อ่าผสมด้วย ดินปลูกนะคะ ก็ใส่ตามสภาพที่เหมาะสมนะคะไม่มีสัดส่วนอะไรถ้าต้องการสัดส่วนก็คือหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้ค่ะ เออปกติย่าๆจะใช้กระถางสอง สองขนาดนะคะอันนี้แปดนิ้ว แปดนิ้วอันนี้หกนิ้วถ้าเกิดไม่มีแปดนิ้วบางทีก็ใช้ไอ้กระถางเล็กนะคะกระถางเล็กนี้ เตยหอมเพราะโตหน่อยนึงรากเขาจะเต็มเต็มได้เร็วค่ะ ก็เลยจะใช้กระถางแปดนิ้ว นะคะในกระถางแปดนิ้วนี้เขาโตทันที่เราจะใช้งานเขาได้เลยค่ะใบเตยหอมโตเหมาะพอดีที่จะใช้ที่เราเอามาใช้ในครัวเรือนนะคะ ที่เอามาใช้แล้วในคลิปนี้ย่าย่าจะให้ดูว่าย่าย่าเอาใบเตยหอมไปใช้ทำอะไรบ้างนะคะ ก็ใช้ มะพร้าวสับรองก้นนะคะเพื่อไม่ให้ดินดินเนี้ยร่วงลงไป รองก้นให้หมดทุกกระถางที่ต้องการจะทำนะคะแล้วก็อันนี้ก็คลุกเคล้าเข้าหากันนะคะวัสดุนี้คลุกเคล้าให้เข้ากัน ย่าย่าขอใช้มือนะ เพราะสะดวกดี เดี๋ยวก็ไปล้างมือนะคะล้างมือต้องล้างให้สะอาดนะคะ แล้วใช้แปรงขัดเล็บด้วยนะคะ เพราะบางทีบางครั้งนะคะดินก็จะติดตามตามซอกเล็บเนี่ยนะคะเวลาล้างก็ใช้แปรงขัดเล็บเนี่ย ขัดขัดด้วย เข้ากันดีแล้วนะคะ เวลาปลูกนะคะก็ ใส่ดินรองต้นไปก่อนนะคะแล้วเอาต้นพันธุ์ลงไปใส่ ต้นพันธุ์ต้นนี้นะคะ ต้นแม่ก็มีรากอยู่นิดเดียว นะคะเวลาใส่ถมเราใส่กลบดินก็กลบลงแค่นี้นะคะอย่ากลบไปลึกเกินไป นะคะก็กลบไปแค่นี้ อย่ากลบมาถึงใบนี้นะคะ กลบมาแค่นี้เลย อ่ามือกดลงไปเบาๆนะคะเพื่อตรึงให้ลำต้นเขาอยู่นิ่งๆนะคะเวลารดรดรดน้ำลำต้นเขาจะได้ไม่ล้มค่ะ ก็เว้นที่ไว้บ้างนะคะอย่าใส่จนเต็ม เพราะพอเขาโตพอประมาณเราต้องใส่ปุ๋ยคอกให้เขานะคะก็จะเป็นที่อยู่ของปุ๋ยคอก หรือเวลาเรารดน้ำน้ำก็จะได้ขังอยู่ในนี้ระยะหนึ่งก่อนที่จะไหลลงไปทางก้นกระถางนะคะ อ่านี่ต้นเดียว มือกดลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าปลูกง่าย อันนี้เป็นกระถางเก่า ถ้าใบใบเหี่ยวก็เอาออกก่อนนะคะ เพราะใส่ลงไปเขาต้องเหี่ยวแน่นอน ทำเช่นนี้แหละค่ะจนหมดทุกต้นที่เราเตรียมต้นพันธุ์มานะคะ ทำจนหมดทุกต้นเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เอามาวางในที่เหมาะสมย่าย่าจะมาวางในโรงโรงเรือนนะคะที่บ้านย่าย่าจะมีโรงเรือน อ่าเป็นเรือนไว้ชำต้นไม้ ที่อยู่ใต้ร่มต้นกล้วยนะคะ เวลาเราชำต้นไม้อ่อนต่างๆเราก็มาใส่รวมไว้ตรงนี้ก่อน พอเขาแข็งแรงก็แยกเขาไปตามสภาพของต้นไม้นะคะ อ่าบางต้นก็อาจจะไปอยู่ที่ ที่กลุ่มเพื่อนของเขา บางต้นอาจจะไปอยู่บางชนิดอาจจะไปอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่นะคะ อ่าเตยหอมเราจะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ก็ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ มาดูว่าเตยหอม ที่เราปลูกไว้ นะคะ มาดูว่าเตยหอมที่ปลูกไว้มีรากหรือยังนะคะ ถ้ามีรากแข็งแรงแล้ว ก็เอาออกไปอยู่กลางแจ้งได้นะคะ หรือใต้ต้นไม้ได้นะคะ ถอนดูดีกว่า เพราะเขาไม่เสียนะคะ อ๋อพลิกดูแล้ว อ๋อพลิกดูก็เห็นนะคะ ว่ามีรากอยู่ เนี่ยมีรากอยู่แล้วค่ะ มีรากแล้ว ก็ประมาณหนึ่งเดือน จะถอนถอนนี้ไหมเออลองถอนดูก็ได้นะคะ อึบอึบขึ้นมาเนี่ยต้องตะแคงนะคะ อ๋อนี่ได้แล้วเอานิ้วดัน เอานิ้วดันนิ้วดันค่ะ อึบออกมาลูก ออกมาลูกออกมาลูกเออมีรากเต็มเลยค่ะ มีรากแล้วค่ะ มีรากแล้วอย่างนี้ก็เอาไป เอาไปไว้ ที่โดนแสงนะคะ เดี๋ยวเราพาไปไว้ที่ที่แสงที่แสงมีนะคะอาจจะแสงสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนนะคะไม่ต้องแสงจ้าเกินไปนะคะ เอาไปไว้ที่มีแสงกันดีกว่านะคะ พอเตยหอมอายุหนึ่งเดือนนะคะก็ใส่ปุ๋ยคอก อ่ารอบรอบกอของเขานะคะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็ไม่ต้องเยอะ นะคะเขาก็จะแตกกอสวยงามนะคะ ที่มีสองต้นเขาจะแตกเป็นสองหน่อนะคะที่เราใส่ครั้งแรกอะค่ะ เออนี้ ต้นเดียวนะคะก็แตกหน่อเดียว แต่ถ้าเมื่อไหร่เราตัดนะคะสมมติว่าเราจะตัดกอนี้ไปใช้นะคะ อ่าเขาจะแตกมาใหม่หลายหน่อเลยค่ะ อ่าเช่นเดี๋ยวย่าๆจะเอาให้ดูนะคะ อ่าเช่นอันนี้นะคะ เนี่ยเราตัดกอแม่เขาไปใช้นะคะเขาก็จะแตกมาสามหน่อเลยค่ะ เราก็ปลูกไว้ทำลืมๆนะคะแป๊บเดียวก็โตนะคะ รดน้ำบ้างนะคะ เออนะคะเจนเตยหอมปลูกง่ายนะคะและเราเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยค่ะเดี๋ยวท้ายคลิปย่าย่าจะเอาไปใช้ประโยชน์แล้วเพื่อนๆลองดูนะคะ ว่า ย่าย่าเอาไปทำอะไรกัน เผื่อเผื่ออะไรที่สามารถ นำไปใช้ได้ก็นำไปใช้ได้เลยนะคะส่วนไหนที่ย่าย่าทำไม่ถูกต้องและต้องปรับปรุงก็แนะนำมาได้ได้ได้เลยค่ะเพราะอาจจะวิธีการของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ มาตัดเตยหอมไปหุงข้าวนะคะ นี่เตยหอมที่อยู่ในดินนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านเลยค่ะตอนนี้ย่าย่าก็ตัดใช้บ่อยนะคะ ตัดใช้บ่อยจนเขา เนี่ยเห็นนะเออตัดย่าย่าจะชอบตัดเป็นยอดนะคะ ก็จะให้เขาเตะขึ้นมาใหม่ นะคะ นี่ก็ อืมอยู่ด้วยกันในนี้ก็ตัดไปใช้บ่อยเหมือนกันค่ะ อืมนี่ก็อยู่ในดินค่ะ ต้นแม่เขาโดนใช้ไปแล้วนะคะก็มีต้นลูกเกิดขึ้นมาเยอะเลย เดี๋ยวยาย่าก็จะพาเขาไปลงกระถางนะคะ อ่ะให้เขาโตอีกแป๊บก่อนนะคะ ก็อยู่ในดินนะคะ นี่อยู่ในกระถางนะคะ ในกระถางวางไว้ที่หน้าบ้านค่ะ เขามองแล้วสดชื่นตาดีนะคะ สีเขียวธรรมชาติค่ะ ก้านเขาจะแข็งนะคะ เพราะว่าเขาจะโดนแดดทั้งวันเลย ก็มีร่มกำแพงนิดนึงนะคะช่วงเย็น อันนี้อยู่ในกระถางดินเผานะคะ อยู่ในแนวหน้าบ้านเหมือนกันค่ะ อยู่แนวหน้าบ้านอยู่ในกระถางดินเผาสังเกตว่าใบเขาจะแข็ง เพราะว่าเขาโดนแดดนะคะ ตอนเที่ยงก็โดนแดด เราก็รดน้ำเขาบ่อยนะคะ ดินก็จะมีความชื้นนะคะ ในดินก็จะมีความชื้น นะคะ หอมค่ะ อยู่ในดินค่ะ อืม ตรงนี้เขาไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ เพราะมันร่มมากค่ะ อยู่ริมกำแพงแล้วด้านบนจะมีต้นไม้เยอะ มีต้นกล้วยไม้ มีต้นไม้เยอะแยะนะคะ ค่ะต้นเตยหอมมันยาย่านะคะ มีทั้งเป็นกระถาง มีทั้งเป็นถุงดำ มีทั้งเป็นที่อยู่ใน กระถางดินเผา นะคะก็มีหลายแบบ เพราะที่บ้านยาย่าจะใช้ เตยหอมนี่ทุกวันเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าน่ารักมากเนี่ย ถ้าวันไหนเราเอาเข้าไปไว้ในบ้านนะคะวางบนโต๊ะรับแขกนะคะแล้วก็ทำความสะอาดกระถางสักหน่อยหนึ่งเขาก็จะเป็นต้นไม้ที่น่ารักแล้วทำให้บ้านเราสดชื่นนะคะ คลิปนี้ยาย่าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ